แล้วก็วันที่ยี่สิบหกเด้
ยี่สิบหกผลงานเพลงน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
นี
ยืนแม่เขายืนเมาแม่นอาย
่
ยืนเมาแม่นน้องค่ะ
นี่นี่กำลังถ่าย
นี่ค่ะ
MV อยู่ตอนนี้
นี่นะคะ
นี่ต้นฉบับ
นี่ค่ะต้นฉบับ
ต้นฉบับอัน
อยากจะบอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งสิมาถล่มต้นฉบับ
นี
เตรียมตัว่เสียใจเสียเงินแทนเลย
จังคัก
เครื่องเครื่องเองด้วย
ยอมอยู่ดอก ยอมเพิ่นอยู่ดอกยอมเพิ่นเพิ่นมาแฮงต้องยอมวันที่ยี่สิบหกเก้าโมงเช้าครับ
นี่ไงคือไปแต่งหนูเหรอ
เอาขอบคุณครับ โอเคครับ
ค่ะพี่น้อง
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้
อ่าเดี๋ยวมีถ่ายคลิปถ่ายคลิป
พี่หมอน ลองไปยืนดูมันสิลุงลุงบ่
อ่า
ไหนตรงไหนคะ
ตรงแขน
ยืนน่าจะไม่หาจังเหยียบขาออกเห็นว่าสังเกตไหม
ปัดปัดกลับแล้วมากลับมามีวัดนี่เราเรื่องเก็บ
หัว
ลุบุขาบาดแล้ว
มันจะหล่มปองนะ
ไม่เสียงเสียงของมันไม่ค่อยอยู่
เริ่มใช้ได้กี่โมงนี่ถ้ากัน
เราเริ่ม
แปดโมงครึ่งเก้าโมง
มึงเช้านะ
สิบโมง
อืม อืม
เก้าโมงเกือบสิบโมง
โอ๊ยมานี่ว่าไปเฮ็ดเก็บ
ไปใช้ยี่ว่าแบบก้นกับปูถอยย้ำเห็นบ่แม่นย้ำเด้เนี่ย
นี่หกโมงเนี่ย
โอ้ยล่ะ โอ้ย
ไม่น่าเขาเจ้าคือแตกแนวสิ
มันเหี่ยงจ้าได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ทางพี่มันจังได้ เออ ได้อยู่ อย่าเอามือบังหน้าติ เออ นี่
คือบ่มีสายลุง
บักอย่างงามเลย ฝนอีหลายฝนตกปล่อยๆก่อนมันจะมี
สาธุมื้อแลงฝนตกแน่
ว้ายตกยังมือแรงโอ้ตกอยู่นี่ได้อยู่แต่ว่าไปตกอยู่อั่น
อย่าไปตกอยู่หม้องงานก็พอ
งานบ่ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าฝนนะ เงาผมมันบังหน้าหนู หนูต้องหนูต้องเปิดหน้าใส่แสงนิดนึง เออ เออเราก็เป็นแล้วอะล่ะเนาะ อันนี้อาบน้ำแล้วนะคะ
อาบน้ำเลย
อาบน้ำแล้วเนาะ อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วอย่าว่า
พ่อโจอาบน้ำแล้วบ่
ร้อยไว้มาขึ้นมาหอด
อุ๋งอิ๋งพ่อโจบอกว่าเครื่องทำน้ำอุ่นบ่มีพ่อโจเลยบ่อาบ
บ่มีเนาะ
ไปถามเบิ่งดู
โอ้ย
อีหลี
ยี่สิบสององศาเนาะไม่ใช่สิกล้าเสียงกับชีวิตเนาะ
รีสอร์ทใดสิบ่มีนั่น
ลำเพิ่นลำแพนบ่ทันได้ไงอยู่พ่อบ่กล้าอาบดอกตีสิบสององศา
สิบสององศาเนาะ
พี่น้องเขาไปยืนแต่นี่
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมอุ้งอิง
อ่ามาเดียวแม่พาไปรีสอร์ทเบิดอันเดียวของนี้พะนะ มาเมื่อกี้สองร้อยห้าสิบบาทพะนะ
ของเราก็สองร้อยหกสิบเนาะอุ้งอิงเนาะ
พ่ออยากจะว่าพอถ้าเขาไปอาบน้ำแล้วได้รับบุญผมอุ่นแล้วสุด
สองร้อยห้าสิบนอนหอดบ่ายสองก็ได้เนาะที่นี่
แม่นแล้วบ่มีน้ำอุ่น
บ่อันราคาบ่ได้ว่ามันบ่มีหอนน้ำอุ่นแหม่บ่มีเงินเส้นน้ำอุ่นแหม่อากาศหนาวๆนี่แหม่
อย่ามาเจ้ามาอาบน้ำ
อ่ะมาเดี๋ยวตั้งใจหรือเปล่า
ฮะบ่อาบไปจังไหนคือมื้อเช้านี่โอ้ยสิว่าฟังตรงๆเท่านั้นว่าสิบ่เว้าดอกเอาอีหลี
โอ้ย
เอา
คืออย่าว่าเถอะ
บัดนี้บ่มีแนวฉีดบ่พอ
คันมาลงกันกับสิบ่อาบน้ำกันที่สัน
พอเลยโทรหาเสียวจังได๋เฮาสิเปิดรีสอร์ทข้างหน้าบ่บ่ว่าบ่นะวัดดวงเพิ่นบ่นะ
อ
อาบมาเดียวบ่อาบน้ำ
ื ม
วัดดวงเลยบ่นะบัดนี้พอเปิดมันก็น้อยๆแหมเป็นฟองไอ้พุ่นละอองน้อยๆแหมนึ่งเย็นๆน่ะคิดมาเอาติล่ะ
คือขั้นอาบแล้วมันจากจากแล้วไว้พ่อมาดิ
เออมันนั่นละนั่นละ
อันนี้เป็นละอองน้อยๆโดนได้ซัวสีอาบแล้ว
เป็นละอองชีน้อยๆ เป็นละอองน้อยๆหาแนวปรับกับบ่มีบ่นี่แนวปรับอยู่หม่องฟักบัวบ่มีฮู้อยากบ่ว่าเฮ็ดได้บ่นี่
พอเฮ็ดจังไดจ้ะ
แนวฉีดดากแล้ว แนวฉีดดากแล้วอาบเลยจวดจวดทังนะครับอือ
เอ้ย
เฝ้าแล้วแม่เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วแม่
เอาบนของผมไรแห้งนี่ดิ
บอยออกฝอยน้อยๆนึง
มัน มันมันเป็นมันเป็นมันมันเป็นฟักบัวแบบฝอยไหมจ้ะ
แนวปรับกับบ่มี เป็นน้อยๆยิงลงซื่อๆจังซี่แม่
เอาพี่หมอนได้อาบน้ำมื้อนี้มื้อเช้า
อาบแล้ว พี่หมอนมีน้ำอุ่นบักอย่างดีเลย
ใบคิดมันว่าโซ โซสีแล้วผมโซสีเบิดตัวโซสีหยังบ่เนี่ยเอาแล้วโซสีทูสบู่โซสีล้างสบู่เลี้ยวมันบ่เอื้อบ่เลี้ยวง่ายมันสายขีดชักโครกคือเรายิ่ง
อื
โอ้ย
ม
ให้ลูกเขาเขาเส้น
เข้าเซตครับ
น้องหญิงครับเข้าฉากครับ อย่าให้บอกบ่อยขนาดนั้นครับ
อุ๊ยเพิ่นเว้าเทื่อเดียวหนึ่งอ่ะมาเดียว
บอสโจจ้าให้เขาเนี่ยจ้า
เบย
เดี๋ยวนี้บ่เอิ้นพ่อเราเอิ้นบ่ว่าเพราะว่าเราได้จ่ายค่าตอน
เบิ่งอย่าวางแต่จังสี่เถอะพี่น้องจ้าบ่แม่นแต่อั่นบ่โจได้จ้ะมื้อคืนนี้ <laughs> น้องลำเพิ่นก็ใส่พุทธกิ่งมา
บ่
ลูกพ่ออีหลี
โอ้
โอ้ยดอ
เอ่อผมครับ
โฟมอยู่ไหนครับ
ผมน้องครับ
โฟมโฟมด่วนเลยครับ
อย่าให้คนสิกูหัว
อย่าอย่าอย่า
พี่เหรอ
เดียว
อย่าเกาหัวนะคะ อย่าเกาหัวนะคะ เด็กหญิง
อืมยกสูงสูงเห็นไหมอ่า
ตัดออกไหมคะ หรือว่ายังไงมัน
ตัดเลยก็ได้
เวลาคิดเปิดโหมดใน
หยอกหยอกหยอก
ตามนะ
โอเค
โหมด off หรือเปล่า อันนี้โหมดอะไรทีวีหรือเปล่า
อิหยังอะ
เดี๋ยวเพลงหยังก่อน
โหมด off ปะ
นางเอกหน่อยไปไปแล้วค่ะ
ตันได้อยู่ มา อย่าก้มบ่อยนะคะ
สาวน้ำหอมยืนให้ในงานใหม่เมืองขอนแก่น
คอนจะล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 ะ โอเค
โอ้ยมาเบียร์แอดมินแต่ว่าปล่อยให้ผู้อื่นทายในเสียง
ดีใจอีกแล้ว
มา
มันเป็นจังไดก่อ
เป็นไงก่อยแอดมินนี่
มันเป็นจังไดก่อช่องนี้มันเป็นจังไดก่อฮะ
มันต้องทายไหมจ้ะ
เอาแม่ยายเต๋าไปเก็บแล้วก็เหลือแม่ยายไม้มันเป็นจังได
มันบ่ได้ไหมคะ มันต้องมันต้องเก็บทุกช็อตอีหลีค่ะ
แต่ว่าก็แม่นล่ะมันคือเป็นเพจหลักก็ต้องเห็นทุกช็อตทุกมุมแต่ว่า
เปิ ดหน้าพี่หมอนคือเหลี่ยมยามๆแต่ว่าเมาตา
เหลี่ยมบ่เอามาเดียวเหลี่ยมบ่ตอนนี้บ่เห็นหยังเลยตอนนี้ มันมันมันย้อน
เออผมไปท่าอหยังบ่พุ่น
โอ้ยคนผู้งามเนาะธรรมดาละเนาะอาบน้ำบ่นี่
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
อาบแล้วเนาะบ่อาบสิรอปานนี้ติ
โอ้ย เหยียบข่อยลงนี่เนี่ยผู้ใดก็ได้เหยียบให้มันจมห้อยแตกเขิบนี่ไปเลย
โฟมเข้าหน่อยครับ เดี๋ยวพี่เขาแจงก่อน
ว่าตะเวนหน่วยใหญ่ปานนี้ก็ยังเสียเสียงอยู่ติ
โฟมฝั่งนี้เข้าหน่อยครับ มีไหมโฟม เอาสีขาว
มันย้อนแสงไงคะ
เอาเป็นเช้าแล้วเนี่ยถึกนั้น
ยิงแถวแน่ผู้หญิง
ยิ่งเขียวที่เพิ่นอยู่บอกโอ้ย อยู่
ที่สวยอะ
อ่า เศร้านะคะ เศร้านะคะ
แบงค์มาอยู่ฝั่งนี้นะอะอยู่ฝั่งนี้
เต่า
หัวยุ่มๆไม่ได้นะลูกเศร้า
เศร้า
พ่อโจดาลาเด้อติล่ะ
นี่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 ผู้บีบนี่บีบตั้งแต่ในห้องอัดพุ่นต้องมาบีบอยู่หน้าเซตอีกค่ะ
เป็นให้ได้เนาะ
ยาเนี่ยมันจังสีอันน่ะ
อ่าเห็นบอได้ยินบอลูกบอกว่าด่าแน่ด่าแน่พ่อจ๋ามันจังสีได้อารมณ์เพิ่นว่า
โอเค
โอ้
มันจังสีได้ feel
อุ้ยยาติล่ะ
ด่าติล่ะ
ดาติล่ะ
ตายตายตาย
สิกหายว่ะ
ชื่ออะไร
ลำโพงจะคิดลีกแท้
อ่า ศิลปินทำสมาธินะครับปึ๊บเขาอยู่มิดมิด
หวานลำโพงเนี่ย
พร้อมพร้อมแล้วบอกนะครับ
ทำไมเราตั้งท่าเตรียมด่าล่ะบ่เนี่ย
นี่อย่าจัดแห้งเลยตื่นเด้อพ่อ
นั่น
อ่าเดี๋ยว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 ยังไม่ speed เลย
อ่าลำโพงมันก็ต่างหากเถอะ
ไม่
ปิดเสียงได้อย่าทายเงาดิ
แบงค์ถอย
แม่น
เอาแค่เดี๋ยวตีท่อนแรกเพราะให้ท่อนแรก
จับมานะ
โอ้ยพี่หมอนไทยบ่ฮอดทอนจักเที่ย
ว่าว่าไม่ถึงกับหยุดแล้วก็เริ่มไม่อีกแล้วนะแล้วก็ยังไป
เสียงวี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 หยุดแล้วทางนี้
สู้ร่วมกันเอา
ประมาณนี้อย่าสูงมากนะเดี๋ยวตั้งมา
บอกว่าอย่าฟ้าสาย
ว้าว
โอ๊ย ตื่นหอนแอดมินบัดนี้
โอเคครับ พร้อมนะครับทุกคน
โอ้จุเหลาน้ำเหลาน้ำเราเนี่ยนะมาบอกให้พอนะ
ปิดเดี๋ยวนะ set
พร้อมแล้วนะ
and
เสาดู
action
ได้จะได้ยิ้มวะยิ้มลูกยิ้มมาท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เสด็จปีนี้ยันปีนาครับ เขาคุ้มได้เลยครับพี่น้องครับ 9 วัน 9 คืน ราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับ พี่แม่นมานิวันครับ ตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับ ยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเพิ่นมาใส่สุดเพชรงวดนี้เพิ่นสิมาเห็นหยังให้พี่น้องเมืองครับ แล้วก็อีกคนครับ เดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานๆฟังเพลง ฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ตอนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
119 บา
หนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ท หยอกหยอกราคา 119 บาทนะครับ วันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญ วันไหนที่มีรับเชิญก็คือ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
129 บาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพจบันแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ
เพชรบ้านแพง
ขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งไหมเขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพลงบันเพลงแต่ว่าพี่น้องครับ แล้วก็เราจะโชว์ใหม่ ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงพอดีครับ ช่วงคอนเสิร์ตอ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีก รีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีก โอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ 999 บาทเหมาเหมาไปเลยครับ